ก็กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง Mr nung เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะกลับมาแล้วนะครับกลับมาทำคลิป Free Fire นะครับเพราะว่า เราไม่สามารถ stream ผ่าน YouTube ได้แล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดจอเราไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ คอมเราสเปคไม่ถึงด้วยนะครับเลยอัดคลิปแทนนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้เราจะมาจัดอันดับที่สี่กันนะครับผม คอมก็อาจจะกากๆหน่อยนะครับผมไปกันเลยครับผมไม่พูดเยอะนะครับเจ็บดอเฮ้ยเจ็บคอครับผม ไปครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเอาข้างหน้านะครับเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนนะครับเราปิดเสียงดีกว่า นี่ครับมันก็จะกากๆหน่อยครับประมาณนี้ โอ้โห มันโคตรกากจริงๆ กากๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับ มา บุกเลยเราบุกฐานเลย เก่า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 จัดอุ้ย ไหนวะ เกมก็จะอัดกระโปรงหน่อยนะครับ ไปขึ้นหัวแล้วขึ้นหัวขึ้นหัวแล้วขึ้นหัวแล้ว โอ้โห ลงมาแล้ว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 เว้ย ลงมาแล้ววะ แตกหนึ่ง หลังหลังหลัง หลังว่าหลังว่า โอ้โหแม่ง มันช้าแล้วมันชมมันต้องตั้งยังไงให้มันแบบ ไวๆอ่ะอืม มันช้ามันเหมือน โอ้เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กับมันนะ แม่งเอ้ย เมื่อกี้ผมเข้ามาไม่ทันซื้อปืนอ่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษทีเพื่อน เรามาช้าเกินโทษทีเพื่อน เดี๋ยวผมใช้ insert แบบเก็บสี่อ่ะเออเก็บสี่เลยอ่ะ ไหนวะ นี่ทำท่าโดดดูนิดหน่อยฮะ มาแล้ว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  อุ้ย อุ้ย ไม่โดนนะ อินเสิร์ตต้องยิงหัวนะ เม็ดเดียวแตกอ่ะ ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่า ไหนวะ โอ้ยแม่งโวยเอ้ย โอ้โหแม่ง โวยถอก ฝีมือกูกระโปงแม่งคอมกูก็โปกเหมือนกันแหละนั่นนี่อ่ะ เด็ดเป็ดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราก็โชว์ฟอร์มนิดหน่อย อ่ะเอาซ้ำเข้าไปเอา เอาเพื่อนเอาเออ เราเราเราเอาดีๆ โอ้โหแม่ง คอมเรามันช้าๆกระปุกกระโหลกกะลานิดหน่อยนะฮะ แล้วเอาแล้วไปดูคนหนึ่งดีกว่าไปดูท่านหนึ่งดีกว่า อุ้ย เฮ้ย เอาดิ เอาดิเอาเฮ้ยเจอแล้ว สวย เฮ้ยเพื่อนผมแม่งโหดจังวะ เอาจริงละผมเอาจริงละผมไม่คุยเยอะละ เมื่อกี้กากชิบหาย เราจะเอาซองไปยัดหน้าเขานะ แต่ไม่รู้ใครจะยัดหน้าใครนะ โอ้ย เอาเพื่อนไม่เอาเอาเสร็จสิครับเพื่อนไม่เอาเสร็จสิครับ เราเล่นสายอ้อมนะ มาคนนี้เจอผม อุ้ย เพื่อนโดนว่ะเย็ดเข้ เอ้า เฮ้ยแต่ง่ายจังวะ เย็ดแม่มันช้าว่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห ช้าจัด ผมจะหัวร้อนช้าๆอย่างนี้เนี่ยแม่งช้าชิบหาย เอาดิเพื่อนเฮ้ย ทำแล้วเพื่อนเอา เอาเอาเพื่อนกู โอเค กูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยกูทำอะไรไม่ได้เลยวะ แม่งคอมกูมันไก่อะ แบบเวลาหันทีแบบแม่งเป็นควยแล้ววะ เอาใหม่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  เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ โอ้สกอร์ศูนย์เน็ตเค เสียงตีนเยอะนะเสียงตีนเยอะจัด ไม่แอบเป็นบ้านกันเลยวะอุ้ย ข้างหลัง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  ขึ้นมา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  นี่แหละตัวนี้แหละแม่ง ขอลอยของหน่อยดิ เขากำลังขึ้นมาว่ะท่านผู้ชม นี่เขายิงผมข้างหลังอ่ะ เพื่อนผมเก็บไปละ ก็มาดิครับเอ้า สุดยอดเอาหัวใจไปทีนาย แจ๋วอะ แจ๋วเกิน นี่มาแล้ว ปืนขั้นเทพจากคนกระโปง อันนี้ก็ไม่เอา มีไหมมีไหมมีไหม ไม่โผล่มาเลยวะ ไหนวะ ไม่ออกอ่ะมันไม่ออกมาเพื่อน เฮ้ย นี่ผมมันสุดจริงวะ บาเลตไม่ต้องใช้หรอกมั้ง ลองหาดิ แอบเปล่าวะ โอ้โหบ้านหลังนี้สวยจัดอะ ไม่อยากใช้ซองว่ะ มีคนทิ้งปืนเลยอะ ไม่ออกมาเลยวะ มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง สวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนสวย เมื่อไหร่มันช้าเกินอ่ะ แม่งกูลุยอย่างเงี้ย อุ้ยหลัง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  หลังเหรอ น่าถึงมือผมหรอกมั้ง
Double kill.
สุดยอดเพื่อน อะไรอ่ะผมยังไม่ได้ยิงเยอะเลยวะ ขอดูก่อนนะว่าอันเก่าผมปรับไว้เท่าไหร่ กราฟิกโอ้ผมปรับต่ำสุดเลยแล้วเนี่ย กราฟิกผมปรับโคตรต่ำอ่ะ มา ตาหาละ ถ้า มันกากอยู่ก็ ว่าไปตามนั้นนะครับท่านผู้ชม นั่นไง ผมว่าแล้วผมไม่ได้ซื้อปืนอีกแหละโอ้ท่านผู้ชม ผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้ยิงอะไรแน่เลย ไม่โคตรกากอะ กากจริงกากจริงกากจริง คอมกูเนี่ยกากจริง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  ไม่โดนวะ โดนวะโดนวะ เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเคลียร์ไปดิ ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก อะไรอีกวะ เดี๋ยวแล้วเล่นลิ้นอีกแล้ว จบนะจบนะ บางทีก็ฟุกเย็ดเป็ด ในการเล่นซองเล่นซอง ซื้อหมดจด มีแต่คนเล่นปืนบวกกันทั้งนั้นเลย อินเสิร์ตอินเสิร์ต เพื่อนขึ้นบนเลยผมลงไปข้างล่าง มาว่ามาว่ามาว่า มาว่ามาว่า โอ้ยเพื่อนเย็ดเข้ ลงไปทำไมตรงนั้น จะวิ่งผ่ากระสุนไปดีเลยวะ
First blood, double kill. Triple kill.
เฮ้ย เพื่อนมันโหดเกิน ไม่ชุบด้วยนะผมยิงด้วยนะผมไม่ชุบด้วยนะ แม่ง เจ็บหนักเจ็บหนักเลย
Double kill.
เฮ้ยสู้ไม่ไหววะ ไม่ไหววะ เหนื่อยเพื่อน อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออยู่ นี่หรอ อื้อหือ
First blood. Double kill. Double kill.
ตอนนี้ค่อยมาหน่อย เอส เค นานๆจะลงทีคลิปทีขอหน่อยละกัน บุกยันบ้านในอ่ะจริง มาจริงวะ
First blood.
Double kill.
อุ้ย อะไรครับเนี่ย ขนาดแหลกนะครับนี่ ขนาดแหลกนะครับนี่ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับสองเกมนี้ก็ พอแล้วเดี๋ยวผมจะหัวร้อนไปยิ่งกว่านี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและคอมของผม ต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมขอกลับคำว่า ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม